มาสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ
ครับ
พบกับผมต๊อดสักตักซอสแล้วก็ตูนน้อยร้อยลีลามาเราซ่อนไม้ไว้ก่อน เออซ่อนไม้ไว้ก่อนเฮ้ยล่วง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  มาพี่น้องมา ได้ผัดมาม่าใส่ฮอทดอกแล้วก็มีลูกชิ้นพร้อมพี่น้องเอา มาลุยกัน ทีมตักเอานะทีมวันนี้ทีมไม่เข้ากล้องนะทุกคนนะ โอ้ยนี่นี่ มาม่า โอ้พี่น้องมา <laughs> มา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 ทุกคนมา
เผ็ดว่ะ
ขอกินเนื้อหน่อย
เผ็ดปะพ่อนะ ไม่เผ็ดหรอก ไม่เผ็ดหรอก โอ้ย
อร่อย
น่ากลัวนะพ่อนะน่ากลัว
คนน้ำจะอ้วกไปแล้ว
จิ้ม
ทีนี้มันแตกใส่ปากเลยอ่ะ
อันนี้เหรอมีชีสเหรอไม่หรอ
นี่แตกใส่ปากอ่ะ
เฮ้ยอร่อย มาพ่อใส่ฮะ มา มา ติมพอแล้วเหรอ มาพี่น้องมา มามาอู้ นี่สาหร่ายใส่ด้วยลูกโอ้โอ้ ฝ่าห้อง
หนักหนักว่าพี่น้อง วันนี้ติมไม่สบาย
เออนั่นแหละสาหร่ายมากินด้วย
ปูนก็ไม่สบาย
มา
ดูการ์ตูน
ให้เปิดแอร์มานะ
ปิดประตูให้หมดดิ
บอกพี่น้องหน่อยแซ่บไหม
แซ่บครับพี่น้อง
ไหนแซ่บแซ่บทำไง
ดูลอง
เนี่ย ของชอบเต้าหู้เนี่ย สาหร่ายด้วยอ่ะ
เปรี้ยวจังวะ
นี่มันตักเอาอีกเหรอ แซ่บ พ่อชอบลูกชิ้นเนื้อ
เน็ตหายเลยอ่ะ อุ้ย เน็ตหายเลย
ไฟก็ดับ
เพราะหนู
รีบกินเลยลูกไฟจะดับลูก ฟ้าห้อง
ของแรงเกิน
ใช้สาลายด้วย
จะไปอยู่ที่โรงเรียนอะเพื่อนกรี๊ดกันเต็มอะ
วางนี่แหละจิ้ม เต้าหู้ เอาปูอ่านไหมล่ะ
มอไอ
เริ่มเผ็ดแล้วเว้ย เริ่มเผ็ดแล้ว
ฟ้าร้องเผ็ดเลย
วันนี้ไอติมขี้เกียจใส่เสื้อผ้าเลยไม่ออกกล้อง
ร้อนร้อน
ขอให้ติมเผ็ดกว่าเนาะ
ร้อน อ้าย
เอาเลย
โอ้ยร้อน
พ่อบอกให้เอาน้ำใส่ตู้เย็นมีไหมนะน้ำมีสักขวดไหม
อ้าย
ช้างน้อยมาผสมก็อร่อยนะ ช้างน้อย
กินเนี่ยฮอทดอกมันเยอะอยู่ เผ็ดไหม พี่น้องมากินน้ำกันแซ่บๆ
อิ่มแล้ว
อิ่มไปเถอะกินอีก
เผ็ดเกินปุยมุ้ย เผ็ดเกิน
ติมมาเข้าแทน ไอติมอิ่มแล้วให้ไอติมไอตูนอิ่มแล้วให้ไอติมเข้าแทน
แค่ของหนูก็เผ็ดพอละ
อย่ามา
ทำไม
หรือเปล่า
มาม่าหาหอ ขอให้แผ่นหนึ่งนะ มาใส่แผ่นหนึ่งนะ ฮอทดอกอร่อยอ่ะ เยอะเลยนะฮอทดอก ครับ ตูนไม่เอาอันเนี้ย เผ็ดอันไหน
ไม่เผ็ด
อันไหนเผ็ดสุดอย่ามายืนบังไฟเนี่ย
รู้ไหมน่ะเผ็ด
อะไร เผ็ดอ่ะ
ตกโคตรเลย
วันนี้เราจะสู้เลยนะทุกคน
วันนี้หนูว่าหมด ใช่ปะ แต่ลูกชิ้นอะไม่หมด เพราะใครบางคนที่ยืนอยู่
ดูมาเข้าตรงนี้ไหมล่ะ มาไหม พ่อ บุกให้
ถ้าหนูอยากกินไก่ทอดนะ
เออเดี๋ยวพ่อทอดให้
เออ
อย่ามาผมไปให้พ่องั้นนะ
จะเดินไปทางนั้น
ก็มาเข้ากล้องอ่ะ
ไป เอาไปไหนนะไม่กินต่อ
กินแล้ว
โอ้ แล้วให้พ่อขยับทำไมวะ ขยับเข้ามานั่งอยู่คนเดียวไปเลย
อะไรวะ
เอ้ย เอาไหว ติมตอนนี้ก็สู้อยู่
ทำไมตอนนี้มันมืดมืด
ไม่เป็นไร
มันมืดอยู่แล้ว
แซ่บคือเก่า
แซ่บจนน้ำตาไหล ถ้าดูน้ำตาไหล
เราเคยกินมาม่าเผ็ดเกาหลีอะโอ้โหน้ำตาไหลไปเลยอะ
อันนั้นไม่ไหว
เฮ้ย
กินมากกว่า ปลาขึ้นมา
ตูนไปขอกระดาษทิชชู่หน่อย
แม่
เดี๋ยวโดนตีกันแน่เลย
จะน้อยไง
เป็นไรอะ
ที่เขาชอบตะโกนของแกไปเรื่อยนะ
ให้มือ
แซ่บๆไหมบอก
จับ โอ้ โห
ไม่กินของเลยนะ สวัสดีก่อนถ้าพอแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งยัง ออกคลิปยาวเลย